Till it's cool, just cool, into the mouth.
สวัสดีครับน้องๆ เรามาเจอกันอีกแล้วกับภูมิสปุกนี้สปุกนักสปีกิโกสโลโกกิกกีกับเกม Call of Duty Mobile นะครับ วันนี้เรามาจะมาเล่นปืน ปืน HBRa3 Scout and Bud นะครับ ปืนนี้บอกเลยว่า โคตรแรง โคตรโหด โคตรนิ่ง ไปดูของแต่งปืนกันเลย พี่ใส่เป็น Red Dot นะครับ เอ อาร์ แล้วก็ Quick Deal นี่คือ Quick Draw พี่พูดผิด แล้วก็ Mac Mac เยอะ เออ พี่เรียกเงี้ยทำไมอะแล้วก็ เอฟ เอ็ม จี กระสุนเพิ่ม damage นะครับ โอ้โห งั้นเราไปเจอกันในเกมเลย จุบจบอ่ะเดี๋ยวก่อน พี่ลืมแนะนำ perk perk แรกพี่ใส่เป็น Aegis perk ที่สองพี่ใส่เป็น Hard Hardwire แล้วก็ perk สุดท้ายพี่ใส่เป็น Hardline นะครับ จุบจุบเจอกันในเกม รอบสอง เอาแล้วครับ เราก็มาอยู่ในเกมแล้วครับ เราไปบวกกันเลย อย่าไปรอช้า วิ่งช้าเลย มายึดกลางสุดยอด พี่อย่างชอบยึดนี้ พี่บอกเลยพี่เล่นไม่เป็นยึดนี้ ยึดยากมาก ยึดยากจริงๆ พี่เปิดไปแล้วเม็ดแรก
Oh my god!
แป๊บนึงแป๊บนึง พี่ขอแป๊บนึง โอ้ย โอ้โห อาร์พี
Got him! Got him!
จีใส่พี่ว่าพี่ต้องเอาคืนมันละ หนักหนัก
<laughs> Yeah, boy.
วิ่งมาหาทำไมก็ไม่รู้ แตก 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 แตกสอง โอ้โห สวย เป็นไงพี่บอกแล้วคืนนี้มันเทพ พี่ก็ไม่อยากจะคุยหรอก แต่มันเทพที่คนเล่นว่ะน้อง
Oh my god!
ๆอุ้ยหมดทองอีกแล้ว โอ้ แตก
ไม่ได้แดกผมหรอก
แตกอีกเฮ้ย พี่โดน พี่โดน โอ้ยโอ้ยโมโดท็อกโมโดท็อก โอ้ย โอ้โห พี่เลือดตุก คือตุกตายว่ะน้องๆ เป็นไง พี่อ้างไหม พี่อ้างไหม พี่อ้างได้เทพไหม ตายวงตาย อุ้มจัดไปน้องๆ โอ้โห พี่ไม่อยากจะคุยหรอกเพราะว่า พี่เล่นโหมดนี้นะโหดสุดๆนะครับน้องๆ แตก พี่จะเปิด ยู เอ วี แล้วกัน ไป ไป พี่จะเปิดดู เดี๋ยวคนไม่ใส่ ยู เอ วี วะน้องๆ มีแต่คนใส่กัน ยู เอ วี โอ้ย พี่โดนยิงว่ะ โอ้โห แย่เลยทีนี้ พี่ต้องเล่นสเต็ปดีๆแล้ววะ พี่กลัวพี่จะสู้มันไม่ได้ แตก แตก แตกสาม แตก พี่จะวิ่งไปศูนย์พวกมัน สวย พี่ยึดได้ว่ะ แตก แตก มาอีกว่ะ แตก แตก แตกหมดครับน้องๆ เป็นไงล่ะครับ พี่ โอ้โห ดูพี่ไว้ แตก โอ้โอ้โอ้ พี่ว่าพี่ พี่ พี่เริ่มกระตุกแล้ววะน้องๆ เป็นไงพี่อ้างไหม พี่อ้างไหม พี่บอกแล้วตอนนี้พี่ไม่ต้องยิง พี่เพื่อนพี่ยิงแทน แตก แตก แตกหมดอ่ะน้องๆ สวัสดีจ้า โอ๊ย โอ้โอ้โห
Till it's cool, just cool, into the mouth.
พี่โดน อาร์ พี จี ดูนะ โอ้ โอ้โห โอ้โห น้องๆ พี่โดนของหนัก จูพี่เฉยเลย พี่งงเลย โอ้โห จัดไว้ แตก อุ้ย โอ้โห เรียบร้อย ตานี้จัดไปครับน้อง นี่พี่เปิดพื้นนี้เราโชว์เลย ดูนะ ดูนะ แตก แตก เพื่อนเดี๋ยวพี่ชนะแล้ว นี่ เย็ดเค พี่ victory ครั้งแรก เย็ดเค เป็นไงพี่โหดไหม พี่ไม่อยากชมตัวเองหรอก พี่โหดอยู่แล้วครับน้องๆ
Oh my god!
จุ๊บจุ๊บ เอาละครับเราก็จบกันไปแล้วกับปืน เอช บี อาร์ เอ สาม นะครับ เพราะว่าพี่ไม่อยากพูดมากเพราะปืนนี้แม่งโคตรแรง โคตรโหด ยิงโคตรไกลนะครับน้องๆ ถ้าน้องๆขึ้นโปรสองน้องๆก็จะได้นะครับ สำหรับปืนนี้ เอช บี อาร์ เอ สาม สำหรับวันนี้พี่ขอตัวไปก่อนนะครับน้องๆ บ๊ายบาย กดซับให้พี่ด้วยล่ะ จุ๊บๆ บ๊ายบาย